อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คือพูดตรงๆเลยอีกแล้วพูดตรงๆอยู่แล้วก็คือผมผมไม่ได้อยู่บ้านวันสองวันอะผมไม่ได้อยู่บ้าน ไปธุระนะครับ ก็เลยเพิ่งจะได้มาเข้าเกม แล้วก็มาเห็นอะไรใหม่ๆ อย่าง เนี่ยอันเนี้ย หน้า background ที่โคตรจะสวย สวยไหมผมว่ามันสวยไหมกูว่าสวยมากเลยนะ มึงดูดิ เชี่ย ของแท้ว่านะ เฮ้ยก็มีมีดใหม่ด้วยนะครับเออผมเห็นคอมเมนต์ในช่องก็แหละว่าให้ผมไปดูแต่ผมไม่ได้ดูเลยฮะไม่ได้ไม่ได้เห็นเลย โอ้โหร้านค้า คือว่าแบบกดเผลอๆนะกดเผลอๆนะ แต่ลูน่าคือมีดเนี้ยคือมีดเนี้ยมันสวยนะผมชอบมีดนี้มากเลยนะลูน่ามันเท่มากเลยแต่ว่าติดตรงมันไม่มีเอฟเฟกต์เว้ยไอ้เหี้ยมัน ใช่แม่งเท่มีดเนี้ยจริงอ่ะไฮไลท์ของเรานะผู้ชมนี่ฮะ มีดเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นมีดห้าปี beta นะครับก็คือ เป็นมีด beta คำว่า beta ของเขานี่มันหมายถึงอะไรอะผมไม่เข้าใจคำว่า beta เนี่ย นะครับ แต่ดูแล้วมันธีมมังกรนะครับ feel เหมือนว่าใครนะ กวนอูเออรู้จักกวนอูปะ ใช่ปะกูเรียกถูกคนปะวะกวนอูอะที่ว่าธีมเขาธีมมันเป็นตัวเขียวๆอะแล้วแบบว่าถือเนี่ยแต่นี่มันเป็นมีดไงมีสีแดง เชี่ย สีม่วง ว้าวโอ้โห แม่งมีสีโปรดกูด้วยดิเชี่ยประเด็นอะ อืมลำบากใจอีกแล้วนะครับมีสีฟ้า เฮ้ยเดี๋ยวนะ ขอดูเอฟเฟกต์กัน มีเสียงด้วยครับตอนงัดมีเสียงด้วย อ่าฮะ ฮะไม่มีเอฟเฟกต์ด้วยเหรอไม่ใช่เอฟเฟกต์แบบว่า ตอนตีอ่ะ โอ้โหเฮียไม่มีเอฟเฟกต์ คือมึงใช้คำว่าห้าปีนี่ก็ยิ่งใหญ่แล้วแล้วก็ beta ด้วยแต่คือทำไมไม่มีเอฟเฟกต์ตีวะเหมือนพวกซีโนแฟงพวกอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม มึงคิดว่าไงกันวะคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับกับสำหรับมีดนี้นะครับสำหรับมีดนี้คิดว่าไงลองคอมเมนต์ดูนะครับส่วนตัวนะส่วนตัวย้ำว่ากูส่วนตัวนะ คือรวมๆมันไม่ได้แย่หรอกครับแต่ว่าติดตรงอย่างเดียวเลยคือทำไมไม่มีเอฟเฟกต์ตอนตีอะแบบว่า แบบเอฟเฟกต์ตอนตีอะ เหี้ยเสียดายนะเสียดายคือแบบว่ามีดที่แบบ ห้าคำว่าห้าปีนี่คือผมว่าเขาไม่น่าเอามากลับมาขายใช่ไหมน่าจะเป็น feel แบบพวก limited ปะพวก lock-in อะไรแบบว่าพวกมีด วี ซี ที lock-in อย่างงี้ปะไม่แน่ใจนะแต่ดูแล้วน่าจะ limited ด้วยท่านผู้ชม แต่ทำไมอ่ะ ไม่เอาเอฟเฟกต์เข้ามาบ้างวะเอฟเฟกต์ตีอ่ะหรือว่ามันมีวะ หรือว่ายังไงคือมีเงื่อนไขอะไรไหมไม่รู้นะผมไม่รู้นะครับก็ ส่วนของในแพ็ค ว้าวโปรไฟล์เอฟเฟกต์เอ้ยโปรไฟล์ขยับ อันนี้คือฉายาอุ้ย นี่ฉายาสวยผมชอบใส่อ่ะโอ้โหซื้อแยกไม่ได้อีกเหี้ย <laughs> ผมชอบฉายาอย่างเงี้ยไอ้ที่มัน อันนี้แค่นี้หรอหรือว่าตอนยิงมีเอฟเฟกต์ตอนยิงไหมไม่รู้นะครับไม่ได้ดูเลยแพ็ครวมก็สามพันเก้าสิบห้าบาทเฮ้ยสามพันเก้าสิบห้า point นะครับดูดีเท่าไหร่ รวมๆแล้ว น่าจะประมาณ หนึ่งพัน in game นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เกือบ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็ คือเอาเอาจากใจเลยนะถ้ามีเอฟเฟกต์ตีกูซื้อละกูไม่คิดเลยแต่ว่ามันไม่มีท่านผู้ชม สวยอะมันสวยนะ <laughs> เอฟเฟกต์อะมันจะกักไว้ทำเหี้ยอะไรวะมึง <laughs> มึงไหนๆมึงก็ขายละทำให้กูหน่อยก็ได้เอฟเฟกต์นะครับร้านค้าเราเปิดไปแล้วนี่ครับท่านผู้ชม อันนี้คือของที่ผมอยากจะโชว์นะครับนั่นก็คือแมวที่ ค่อนข้างที่จะ อายุเยอะแล้วใช่ไหม ใช่ปะ อายุเท่าไหร่แล้ว ถอนหายใจใส่หูกูอีก <laughs> นี่ครับนี่หน้าอันนี้คือชื่อน้องนกฮูกนะครับโอ้ยโอ้ยใจเย็นดิพี่ นะครับน้องนกฮูกนี้จะมากดแรงให้เรานะครับนั่นก็คือ ขอยืมมือหน่อยเพื่อน ขอยืมกดโอ้ยกดหน่อยกดไป กด เออนั่นแหละ
A few moments later.
อันนี้
Worse if you guys get shot.
สแกนสองทำหัวให้มันโล่งๆนะครับผมใช่ไหมไวเปอร์ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีคนไทยสองสามคนด้วยซ้ำเราเดานะท่านผู้ชมนะว่า ping เราค่อนข้างใกล้เคียงกัน นะครับ ไปเต็มที่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห กิฟแต่ไม่ถึงเลยนะครับนี้ พลาด
Three here, three here.
Heal up, squad.
คิดแต่ไม่ถึงนะพลาดจริงอันนี้พลาดจริง เป็นอะไรที่ บาดใจมากนะครับเลน่ามางี้
Toxin screen down.
มีแน่นะขวามือเพื่อน หลังบล็อกอะ ปึ๊บนั่นไร หวานเจี๊ยบ
Last player standing.
Our spike carrier is dead.
Spike down B.
Found them.
โอ้โห คือเป้าแบบมันตรงหัวนะแต่ว่าทำไมมัน
Hawk out. Blinded. Bye. Blocking sight.
เฮ้ยเพื่อนโอ้โหมันมีห้อง
Spike down A.
Got him.
กูแหลมไปหน่อย
One enemy remaining.
sorry sorry ที่แหลมนะฮะถือ bomb แล้วแหลม <laughs> bomb อยู่ข้างบน ขอโทษ ขอโทษเพื่อน
I got the spike.
มันหัวใจนักสู้น่ะ หัวใจ duelist
Spike planted.
โอ้ยเหรอสวยครับสวยมากสวยมาก
Grab walk.
Scanning ahead.
แรงที่ฮิวให้
Hawk out.
There they are.
โดนโล
Shock dart.
thirty seconds left.
Heal up, squad.
Right here. Down.
Here.
One enemy remaining.
Right here. Scanning ahead.
บนหัวเพื่อนบนหัวบน หัว
Right here.
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะไม่หิวนะครับสวย
Gun.
Revealing area. There they are.
ว้าว
Three A.
ทรี เอ ใช่ rotate ได้ยังทันนะแต่ Viper เขาน่าจะเซตไว้ B ว่ะท่านผู้ชม เจ็ดเจ็ด
Scout destroyed.
Three here. You can go B, you can go.
Party's over. My ult's ready.
Shock dart.
Sova A, Reyna A.
Take flight.
เฮ้ยทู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 
ถูก
เพราะว่าเลน่า
โอเคคนไทยเพื่อนเข้าใจเพื่อนมึงคมมากมึงเล่นดี
Finished.
เฮ้ยขึ้นสิ
One enemy remaining.
Scanning ahead. Found them.
จะหิวเพื่อนจะหิวสวยสวยมาก
On the right.
Shock dart.
thirty seconds left.
Hawk out. Blinded. Ended. One dead. My ult's ready.
Right here.
Spike.
One heaven, one heaven.
Hawk out.
โลแล้ว
Blinded.
สวยมาก
One enemy remaining.
สวยมากสวยมาก
Out of
Heal up, squad. Here.
Shock dart.
Reloading. Stay down.
แค่แฟงแค่แฟงแฟงวัน
K G side.
เพราะว่าแฟง
เฮ้ยทูทู ทูทู inside two inside two inside
Scanning ahead.
แบ็คไซด์
มันมองมันมอง
ตัวว่าแฟง
One enemy remaining.
Hawk out.
สวย
It is
Yeah.
Fire in the hole!
Oh, careful.
Nowhere to run!
Last player standing.
กูว่ากูผลนะเมื่อกี้ เฮีย เฮ้ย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 เกินไป ตัว มึงเกินไปมึงทำเงี้ย
Scanning ahead.
Spike drop A.
Defeated.
ตัวแมนเหรอวะ
Reloading.
เมื่อกี้
Enemy tag.
ไอ้ควายเอ้ย เฮ้ยไวเปอร์ดิงไวเปอร์ดิง จอจัด ไวเปอร์ดิงอะ ที่ยิงโดนหัวเลย อันเดียวเมื่อไวเปอร์ สวยครับ เค เจ โลฮะ เค เจ เค เจ ยังไงก็อยู่เมนครับเชื่อเชื่อกูเลยตรงเนี้ย ยังไงก็ตรงนี้
Reloading.
ต้องเล่นเหรอเพื่อน
One enemy remaining.
สวยของกูเลยกูคนนึง
Charges left.
สวยมาก
แม่งตายเหรอรู้เลย
Enggak lah.
พี่ใจเย็นครับ
Hmm.
โหโซว่าไอ้คิวจอยมันถามว่าอีกตัวเปล่า
จัด หืมไม่เอาโอ้โหใจเย็น
Ya, saya saya.
ไอ้เหี้ยคนไทยหมดไอ้สัส
Scanning ahead.
Hawk out! Enemy spotted A.
Sorry na.
ไม่เป็นไร ครับ
Sorry, sorry.
Reloading.
Deploying drone.
เลน่าอยู่เนี่ย
Right here.
One, uh, one inside. Yep, yep.
Spike down B.
สวยครับ เลน่าสี่สิบ
Shock dart. Shock dart.
Reloading.
Revealing area.
One enemy remaining.
One less.
Found them.
เฮ้ย
That's the last of them.
สวย พี่จอยบี แต่ว่าบี อืม
Hawk out!
สวย
Blinded.
สวยจัด
Spike down B.
สวยว่ะ
No charges left.
คงมันจัง วะ
Two yellow, two yellow.
Wait, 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 wait. Let them plant.
สวย
Oh.
โอ้ยเป่าเหินเป่าเหิน
Last player standing. One enemy remaining.
กูเหรอ
I'm out of stuff. Time to hunt.
อืม
ตั้ง เฮ้ยใจเย็นดิ ชิบหายได้มึงมันเห็นด้วยมันเห็นแขน เอ้า เฮ้ย อุ้ย
Last player standing.
รีเป้าสวยจัด
ดูนี่คนหล่อ เอ้า ไม่ยิงหล่อๆ เฮ้ย
No, doctor. But I can patch a bullet hole or two.
อะไรมึงเนี่ย
เชี่ยแม่งหาดิ
โตพี่
If you need healing.
อี
I can buy one, I can buy one.
อุ้ย ห้าสิบพี่เลย <laughs> ไอ้เชี่ยแม่ง มันยิงไก่อยู่ไม่ใช่เหรอวะทำไมมันยิงโดนหัวกูได้ไงวะ
ทรีมิดทรีมิด
เอ้มอมอมอ
เฮ้ย
Oops. My blocking sight.
ว้าว ว้าว
Blocking sight.
โอ้ยระเบิดพี่
Spike down A.
สวยละ
Last player standing.
<laughs> เฮียอย่าอย่าเฮียแม่งจะตีมาแล้วไอ้สัตว์ ใจเย็นใจเย็นพี่ชายนายเจล
They demand.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
Spike planted.
Revealing area. Take flight.
Oh!
เฮียไม่โดน
Let me dog, let me dog. Default.
ไปตัวหนึ่งอะไปตัวหนึ่ง
Last player standing.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำได้ครับเขาทำได้อยู่แล้ว
You should run.
โหยเข้มก่อนตีเลยเหรอ โอ้ยสวัสดีครับไอทีฮะ
มาสนุกมาสนุก
And seek them out. Found Hawk out. Blinded.
ทำไมมันต้องโผล่มาตอนที่กูแบบอย่างเงี้ยไอ้ เหี้ย
Last player standing.
Party's over.
One enemy remaining.
ฮะ
Four.
สวยแล้วสวยแล้ว เจ๊แบนหลังแตกอ่ะพูดตรงไอ้เหี้ยตอนเนี้ยเจ๊เล่นดีมาก เหี้ย
B, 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 B.
Spike planted.
เฮ้ยบอกละ
No more.
Healing over here.
Scanning ahead. There they are.
Enemies hawk out.
Nowhere to run!
โอ้ร้อยสามสิบ
Last player standing.
อ๋อ จี จีนะเพื่อน กู หวังว่ามันจะไม่ด่ากัน
Attackers win.
ได้แค่หวังหรือเปล่า นูบเจ็ต ชื่อมันด่าเจ็ตกูเฉยเลยเชี่ย เจ็ตกูอย่างคมไม่ใช่มึงไม่ด่าเจ็ตกูได้ไงฮะ มันเยอะยังวะไอ้เชี่ย อ่ะนะผมก็ตานี้ ไม่ค่อยได้ยิงเลย ไม่ค่อยได้เล่นเลยครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็หวังว่า ทุกคนจะสนุกนะครับไว้ผมจะไปฝึกฝนตัวเองให้เก่งกว่านี้นะครับผมแล้วอาจจะมาโชว์ ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าความพยายามของผมเนี่ยมันจะไม่สูญเปล่า <laughs> ไม่ไหวนอนไม่ค่อยพอด้วยท่านผู้ชมช่วงนี้นะแม่งตารางเวลาตารางชีวิตมันค่อนข้างที่จะหวั่นเหวี่ยงนิดหน่อยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณจริงๆขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ ไปแล้วครับไปละ